ดวงชะตาของชาวราศีตุลนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังของมีนาคมนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างมาฟังกันเลยนะครับเรื่องแรกครับ ช่วงนี้จะมีเหตุหรือว่าต้องมีกิจกรรมใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับญาติพี่น้องเกี่ยวกับงานที่คุ้นเคยเกี่ยวกับการแก้ปัญหาในสิ่งเดิมๆที่ยังแก้ไม่ตก มาเรียงกันเลยครับเรื่องบ้านนะครับอาจจะมีเรื่องการตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับบ้านเพิ่มมากขึ้นนะครับรวมถึงญาติพี่น้องอาจจะได้พบได้เจอหรือได้ข่าวใครบางคนนะครับข่าวคราวหรือข่าวคราวก็ได้นะเกี่ยวกับญาติพี่น้องบางคนนะครับที่ทำให้เราต้องแก้ปัญหาช่วยแก้ปัญหาอะไรแทนด้วยและมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะครับ ไปเยี่ยมญาติอืมหรือยิ่งช่วงนี้เขาห้ามเออเขาไม่แน่ใจนะอาจจะห้ามเดินทางไปในบางที่บางแห่งนะครับยิ่งต่างประเทศนี่ยากหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นนั้นดังนั้น ในช่วงนี้ถ้ามีใครที่ทำกิจทำการทำสิ่งใดนะครับอาจจะได้พบเจอญาติพี่น้องก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้อาจจะใช้ทางออนไลน์ก็ได้นะเพราะฉะนั้นจะได้เจอคนเก่าๆที่ไม่ได้เจอกันมานานหรือว่า ต้องแก้ปัญหานะครับกับญาติพี่น้องบางคน ช่วงนี้อะไรที่เกี่ยวกับบ้านอะไรที่เกี่ยวกับ ญาติอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวสิ่งใดที่เกี่ยวกับพ่อแม่นะครับปู่ย่าตายายหรือแฟนของเรานะครับลูกหลานเรา กิจกรรมเยอะมากเลยช่วงนี้นะไม่ตัวเราก็คนรอบตัวเราที่จะต้องมาปฏิสัมพันธ์หรือว่ามาแก้ปัญหากันนะครับ แก้ได้ไหม คำถามนี้ชัดเจนว่าช่วงนี้แก้ยากนิดนึงนะฮะใช้เวลานะครับใครที่เผชิญปัญหาอะไรอยู่นะครับให้รู้ว่ากำลังจะต้องใช้เวลาในการแก้ปัญหา มันยังไม่จบง่ายๆมันยังไม่แบบ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในช่วงนี้นะครับมันกำลังจะ หาวิธีหรือมีวิธีที่จะต้องเอาคนมาช่วยหรือใช้อย่างอื่นมาช่วยหรือใช้การแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่นนะครับอะไรที่แก้อยู่ในช่วงที่มันผ่านผ่านมาแล้วมันยังแก้ไม่ได้ ช่วงจากนี้ก็ยังแก้ไม่ได้นะครับด้วยวิธีเดิมๆต้องปรับเปลี่ยนนะใครที่เกิดปัญหาอะไรอยู่ในช่วงที่ผ่านมานะครับและตอนนี้ ต้องการจะแก้ปัญหานะครับให้รู้ว่าคุณต้องหาวิธีใหม่ คุณต้องหาคนใหม่มาช่วยคุณต้องหาตัวช่วยอื่นๆนะครับเข้ามา ระดมความคิดหรือระดมกำลังนะครับในการช่วยช่วงนี้ดาวประจำตัวหมดพลังตัวด้วยตัวเราเองคนเดียวยังอาศัยไหว้วานอะไรยังลำบากนะครับบางทีก็บางคนบอกยังเอาตัวไม่รอดเลยจะไปช่วยอะไรใคร ก็จริงๆนะช่วงนี้เรายังกังวลว่าจะรอดพ้นอะไรไหมนะครับ แสดงว่าณครึ่งเดือนหลังนี้ ผมอยากให้คุณหาคนช่วย อยากให้คุณหาวิธีอื่นมา อยากให้หาอาจจะเป็นข้าวของสิ่งของอะไรก็ตามนะครับ ที่เอามาแก้ปัญหานะครับ อืมแทนตัวเราเอง เอาตัวเราออกหน้าให้น้อยที่สุด นี่คือทางแก้นะ ถ้าจะต้องทำอะไรก็ตามนะครับ เอาตัวเราออกหน้าให้น้อยที่สุด แล้วก็หาวิธีที่จะระดม คนรอบตัว หรือสิ่งที่มีรอบตัว หรือเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ connection ที่มีรอบตัวนะครับ มาช่วยแก้ปัญหา แล้วปัญหานั้นจะหมดไปครับ นี่คือนี่คือกุญแจสำคัญนะอืมคือเราไม่เอาตัวเราเข้าแลกแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่างระวังป่วยนะ พูดถึงตัวเรานะครับ หมดพลังนี่หมายถึงป่วยได้นะครับ ถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหาเรื่องของสุขภาพร่างกายอยู่นี่โอ้ช่วงนี้ต้องระวังนะเรื่องของไวรัสเข้ามานะครับ ระวังไม่สบายระวังติดเชื้อนะฮะ แต่พูดถึงติดเชื้อนี่โอ้บางทีบางคนแบบ จิตมันแบบฟุ้งซ่านเนาะ ออกไปนอกบ้านเคยไหมฮะ ออกไปนอกบ้านนี่พอเจอคนเยอะๆนี่เรารู้สึกเราหายใจสั้นขึ้นหรือเราเหนื่อยขึ้นในการหายใจหรือบางทีไม่อยากหายใจหรือกั้นหายใจ เวลาเดินผ่านใครอารมณ์แบบนี้เลยนะ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ่อเราไม่สบายหรือยัง เราป่วยหรือยัง เราเราติดเชื้อหรือยัง คือช่วงนี้คนราศีตุล มีอารมณ์แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าทุกราศีต้องเป็นแบบนี้นะฮะราศีตุลมากเป็นพิเศษ เพราะว่ามุมดาวที่เกี่ยวกับจินตนาการช่วงนี้นะครับ มันไปไกลมากแล้วมันทำมุมที่ติดลบกับตัวเรา เพราะฉะนั้นก็แปลว่าเราคิดเยอะคิดแยะคิดไกล แต่ มันไม่เกิดสิ่งนั้นแต่ว่ามันทุกข์เพราะว่าสิ่งที่เราคิดนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ระวังดีๆคือความคิดของเรานะครับ ใครที่มีปัญหาอะไรอยู่ในช่วงนี้ หาตัวช่วยหากุญซือช่วยหาคนมาที่ปรึกษาดีที่สุดนะครับ เอาแบบนี้เลยดีกว่าเนาะ แล้วก็เรื่องต่อมาครับเรื่องของ มุมดาวความรักอย่างหนึ่งนะครับ ใครที่มีคู่นะครับ มีแฟนระวังทะเลาะด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง ทะเลาะด้วยเรื่องครอบครัว ทะเลาะเรื่องบ้าน ทะเลาะด้วยเรื่องญาติพี่น้อง ทะเลาะอะไรที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์หรือว่าทรัพย์สินที่มีอยู่ แล้วก็ทะเลาะอะไรที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องของกันและกัน หรือว่าเพื่อนฝูงของกันและกันของเรากับของเขาอะไรเงี้ยนะฮะ พยายามมาอย่างหนึ่งนะฮะ ชีวิตคู่เนี่ยมันไม่ค่อย มันจะไม่ราบรื่น ถ้ามันมีเขามีเรานะครับ มันต้องมีมี มีกันและกันนะครับ มีเธอมีฉันไม่โอเคนะครับ มีแต่ เราสองคนเอาอย่างนี้ไหมเออ พวกเราว่าอย่างนี้ดีกว่าไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าเธอว่ายังไงฉันว่าอย่างนี้ ไม่เธอกับฉันนะจริงๆเป็นเรานะครับ เมื่อไหร่ที่เราใช้เธอกับฉันบ่อยๆหรือใครที่มีแฟนแล้วใช้เธอกับฉันบ่อยๆนะครับ ให้รู้ว่าโอกาสที่เราทะเลาะนี่มันจะแรงกว่าคำว่าเรานะครับ เราว่าไงกันดีอะไรเงี้ยนะฮะอืมเนาะเอาไปใช้นะครับ เพราะอะไรถึงพูด เพราะว่าช่วงนี้มีดวงการทะเลาะด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง ทะเลาะด้วยเรื่องจุกจิกอะไรพวกนี้นะครับ ที่มันจะเกิดขึ้นได้ ก็ดูแลนิดนึงครับ สิ่งต่อมานะครับที่ต้องฝากไว้คือเรื่องของงานนะครับ บริวารอืม มีดวงบริวารสร้างปัญหาแล้วคุณต้องมา แก้ปัญหานะครับมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันด้วยนะในช่วงนี้นะครับด้วยเรื่องงานโอกาสที่มันมีดาวเสาร์กับดาวพฤหัสที่ย้าย ดาวเสาร์เหมือนแม่ทัพนะครับแม่ทัพฝ่ายบู๊ ดาวพฤหัสแม่ทัพฝ่ายบุญนะครับย้ายในช่วงเดือนนี้ปกติดาวคู่นี้มันไม่ค่อยได้ย้ายพร้อมๆกันแบบในเดือนเดียวสักเท่าไหร่นะครับเพิ่งมาปีนี้แหละที่เปลี่ยนแปลงมันเสมือนกับว่าแม่ทัพของเรานะครับไปที่อื่นแล้วมีคนอื่นกลับเข้ามาหรือว่ามีคนอื่นนะครับมีแม่ทัพคนใหม่เข้ามาเปลี่ยนแปลงการบริหารงานต่างๆแปลว่าชีวิตเราในช่วงนี้หลังจากดาวย้ายในช่วงเดือนนี้มันก็มีความเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันหรือเปลี่ยนแปลงแบบรุนแรงหรือเปลี่ยนแปลงแบบที่เราไม่คาดคิดคาดฝันว่ามันจะต้องขนาดนั้นเลยหรือหรือบางทีเราคาดคิดแล้วว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะมาในรูปนี้อะไรแบบนี้ด้วยนะครับฉะนั้นคุณต้องเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านในปัญหาที่จะเผชิญแล้วก็จะมีเรื่องของคนเข้าออกในช่วงนี้อาจจะเยอะหน่อยนะครับ คนที่ทำงาน หรือว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือหัวหน้านะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงเข้าออกนะครับบางทีเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเรื่องเวลาการทำงานก็มีนะหรือเปลี่ยนสถานที่ทำงานนะครับอะไรแบบนี้นะฮะคุณอาจจะเจอเรื่องแบบนี้มุมดาวที่เกี่ยวข้องกับ การ การ ก็เรียกว่าปัญหาของเรื่องการเงินนะนะค่าใช้จ่ายนะฮะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอยู่นะครับให้ทราบไว้ว่าช่วงนี้มีดวงที่เกี่ยวพันนะครับกับบ้านเยอะมากกับครอบครัวเยอะมากเพราะนั้นเตรียมค่าใช้จ่ายที่มันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ เงินมีไหมสู้ไหวไหมแล้วก็ถ้าถามว่า มันพอจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่านะครับแก้ได้นะครับปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับมันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งนะแล้วไม่ใช่ปัญหาที่ที่คุณจะ ที่ทำให้เราน็อก ที่ทำให้เรา อับจนหนทางหรือว่าแก้ปัญหาไม่ได้ไม่ใช่ครับปัญหาที่คุณเผชิญอยู่คุณมีปัญหาเดี๋ยวมีเงินเข้าทางอื่นหรือมีคนช่วยหรือมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ที่มันลดลงบ้างในบางตัวนะบางตัวอาจเพิ่มขึ้นแต่บางตัวอาจจะลดลงเลยทำให้มันก็เลยถัวๆนะ เลยทำให้การแก้ปัญหามันง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่มีหนี้สินนะครับคำว่าหนี้สินเนี่ยฟังแล้วไม่ไม่อยากจะหันมามองหรือว่าไม่อยากจะนึกถึงเลยนะครับหนี้สินไม่ว่าจะเป็นเรื่องบัตรเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องเอ่อ สิ่งต่างๆนานาที่เราไป สร้างหรือว่าเราต้องชำระนะครับในช่วงนี้ถ้ามองว่า จะหามาชำระอะไรได้ไหมได้ครับใครที่กังวลว่าจะไม่มีเงินผ่อนเรื่องต่างๆใดๆก็ตามนะครับมีครับไม่ต้องกลัวผมว่าหรือบางคนอยากจะไปประนอมหนี้บางคนอยากจะหาวิธีที่จะ ยืดหยุ่นในเรื่องของการหารายได้นะครับหรือว่าจะทำอย่างไรให้มันพ้นช่วงนี้ให้มัน หลุดเปราะไปให้ได้เนี่ย ผมว่าดวงชะตาตามดวงชะตานะครับคุณแก้ปัญหานี้ได้แน่นอนนะครับคุณจะมีไหวพริบคุณจะหาวิธีการเจรจาคุณจะหาวิธีที่จะผ่อนผันหรือจะหาเงินมาชำระนะครับฉะนั้นเรื่องหนี้สิน ยังมองว่ายังไม่ใช่เป็นปัญหาหลักนะครับมีปัญหาไหมก็เป็นปัญหานะแต่ว่ายังไม่ใช่เป็นปัญหาหลักหรือว่าถ้าใครที่กังวลว่ามันจะพ้นหรือรอดไหมรอดครับในเรื่องของหนี้สินนะครับแล้วเรื่องต่อมาครับยังเป็นเรื่องของเงินอยู่นะฮะใครถ้าทำใครที่ทำธุรกิจในรูปแบบของการค้าขายนะครับค้าขายในรูปแบบอะไรก็ตามนะครับในช่วงนี้ จัดโปรโมชั่นเต็มที่หรือทำอะไรที่ทุกรูปแบบแล้วนะครับมันก็ยังดูไม่กระเตื้องแน่มันก็มี วิธีอย่างหนึ่งนะครับในช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับคือเรื่องของ ลดแลกแจกแถมนะครับลดแลกแจกแถมคำเหล่านี้คุณหยิบไปบางตัวนะครับเอาไปใช้หรือบางทีอาจจะเล่นสักสองอย่างหรือสามอย่างนะครับและเอา สินค้าบางตัวนะครับ ที่คุณไม่คิดว่ามันน่าจะ มีประโยชน์หรือว่าออกมาหรือมีคนซื้อได้นะครับลองเอาออกมานะเออมันจะมีอะไรดีๆมีอะไรแปลกๆนะลองดูนะฮะผมว่ามีอะไรที่ที่มันคุณเซอร์ไพรส์ได้นะครับในช่วงนี้สิ่งใดที่ไม่คาดคิดสิ่งใดที่ไม่คาดฝันมันจะเกิดขึ้นนะฮะอะไรที่มันคิดและคาดฝันคาดหวังถ้าคุณมีสินค้าหรือ product อะไรก็ตามที่เรานำเสนออยู่แล้วรู้สึกว่ามันฝืดๆนะครับลองเอาบางตัวเอาเข้ามานะเออเอาสินค้าบางอย่างที่คุณมีเนี่ยเอาออกมานะครับที่คุณไม่ได้โฟกัสมันลองเอาออกมานะครับคือดวงชะตามันบอกว่าอะไรที่เก่าๆอะไรที่ไม่ค่อยได้มีคนมองหรือว่าเราไม่ได้มองถึงนะครับแต่จะมีคนอื่นหรือลูกค้าที่มองเห็นนะฮะลองเอาไปใช้ดูนะเออแล้วก็ใช้อาจจะเอามาลดแลกแจกแถมอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องเล่นแบบนี้นะฮะปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับแล้วจะเห็นผลนะฮะเรื่องต่อมาความรักนะครับอีกนิดนึงใครที่มีคู่อยู่แล้วระวังคนที่จะเข้ามาในชีวิตใหม่ๆบางทีคุณจะเหงาเหงานะช่วงนี้ ราศีนี้เหงาเหงาเหงามากเลยนะบางเวลบางเวลาบางจังหวะเนี่ย เหนื่อยหลายอย่างมาแล้วรู้สึกว่ามัน เหมือนกับคนวิ่งในน้ำเคยไหมฮะเวลาเราว่ายน้ำนะครับแล้วน้ำอยู่สักเอวหรืออยู่สักอกนะเราพยายามจะวิ่งไปหาสู่เป้าหมายแล้วระยะทางกับ ใจมันไปถึงขอบสระแล้วแต่ว่าขามันยังอยู่กลางสระอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณจะรู้สึกแบบนี้นะในการทำงานในการใช้ชีวิตรู้สึกว่ามันเหนื่อยเยอะแต่ระยะทางที่มันจะเข้าใกล้เข้าใกล้เป้าหมายมันยังไม่ถึงนะครับดังนั้นช่วงนี้อย่าได้ตั้งเป้าหมายอะไรไกลเกินนะครับวิธีแก้ข้อหนึ่งนะผมกำลังจะมองว่าเวลา เรื่องของ เงินแล้วก็เรื่องของการทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรก็ตามในช่วงนี้นะครับอยากให้มองใกล้ๆอย่างเดียวเลยนะมองเผลอๆมองแค่พรุ่งนี้ให้รอดพอแล้วหรือว่าสัปดาห์นี้ให้รอดพอแล้วนะครับอย่าเพิ่งไปไกลนะครับแล้วคุณจะแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นแล้วปัญหาต่างๆมันจะหลุดได้ไวขึ้นนะครับความรักอย่างหนึ่งระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาหรือว่าใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับระยะนี้ระวังคนที่มีแฟนเข้ามาแล้วบอกว่ายังไม่มีแฟนหรือว่าเข้ามาแล้วบอกว่าแฟนเพิ่งเลิกไปหรือเข้ามาแล้วบอกว่าแฟน ห่างๆเหินกันหรือว่าบอกว่าแฟนเขานะฮะลมหายใจจากไปแล้วนะอะไรเงี้ยนะครับระวังดีๆนะคุณเช็คดีๆนะฮะอย่าเชื่อคำพูดวาจาใครในเรื่องของ คนที่เข้ามาในชีวิตในช่วงนี้นะครับเรื่องต่อมาครับเรื่องของ โชคลาภนะครับโชคลาภจากการเสี่ยงนะครับในช่วงนี้ ดาวโชคลาภอยู่ในมุมที่แบบโอ้โหเขาเรียกขั้นขั้นโคม่าเลยนะเออขั้นที่แบบโอ้ยไม่ไหวเลยเสี่ยงอะไรไปนี่โอ้โหน็อกทุกทีนะครับในระยะนี้อย่าเพิ่งเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงเรื่องลอตเตอรี่หรือเสี่ยงเรื่องธุรกิจหรือว่าเสี่ยงเรื่องอะไรก็ตามนะครับไม่จำเป็นคุณจะคุณ save ตัวเองนะครับ ถ้ามี choice ให้เลือกระหว่างลุยหรือเสี่ยงดีกับ save ตัวเองดีแต่อาจจะทำอะไรได้ช้าลงหน่อยคุณเลือก save ตัวเองนะครับมันช้าแต่ว่ามันไม่พังมันก็ยังมีเวลาที่จะกอบกู้นะครับมีเวลาที่จะสู้ต่อเหมือนกับคุณขึ้นไปชกมวยนะครับแล้วหน้าตาคุณเยินร่างกายคุณเยินแล้วแต่คุณอยากจะลองสักหมัดเดียวในยกใดยกหนึ่งให้อีกคู่ต่อสู้มันน็อกให้ได้นะฮะแต่ตัวคุณเปื่อยแย่แล้ว ไม่เอาบางทีคุณยอมแพ้หรือว่าบางทีคุณ ปล่อยสัก ช่วงหนึ่งคือว่าอย่าไปสู้อย่าไปลุยจนร่างกายฉีกสลายเลยนะครับไม่คุ้มกันนะฮะเก็บแรงเก็บพลังงานเก็บ เรื่องทุกทุกอย่างจะเป็นทุนทรัพย์อะไรทั้งหลายแหล่นะครับเอาไว้จังหวะดีค่อยลุยนะครับอันนี้สำหรับคนที่จะลงทุนเนาะ แล้วเรื่องต่อมาฮะเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับระวังเจ็บคอระวังโอ้ถ้าเจ็บคอช่วงนี้คนห่วงเลยนะเจ็บคอเอ๊ะฉันป่วยแล้วแน่ๆเลยฉันเจ็บคอฉันเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวฉันเป็นไข้หรือเปล่าคือบางทีคุณพักผ่อนไม่พอคุณเครียดคุณเจอแดดเจอลมเจอฝนเจออะไรพวกนี้แล้วป่วยก็ได้นะครับฉะนั้นช่วงนี้ดูแลร่างกายนอนให้พอดื่มน้ำเปล่าเยอะๆแล้วก็หาวิธีนะครับที่จะ ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับแล้วก็เรื่องของน้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้นด้วยนะช่วงนี้แล้วก็เรื่องของ เลขมงคลนะครับจริงๆเลขมงคลเนี่ยมันเอาไปใช้ได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพอะไรพวกนี้นะครับบางคนเรื่องความรักนะครับมีเลขแต่ละเรื่องมีเลขประจำตัวของเขาในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับ ความรักนะครับในช่วงนี้นะครับใช้เลขเจ็ดนะครับสมมติว่านัดกันเจ็ดโมงเออนัดกันสิบเจ็ดนาฬิกาอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่าอะไรที่ มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเลขเจ็ดนะครับไม่ใช่นัดร้านเซเว่นนะอะไรเงี้ยนะอะไรก็จริงๆก็ได้นะอะไรพวกนี้นะฮะคือเลขเจ็ดมันจะมีความสัมพันธ์ที่ทำให้มันเฮงหรือว่าทำให้ประสบความสำเร็จในการเจรจาการพบเจอนะครับในวันนั้นหรือณเวลานั้นอะไรพวกนี้นะฮะ เลขเจ็ดนะครับในเรื่องความรักนะครับเรื่องงานนะครับเลขหกนะครับแล้วก็เรื่อง สุขภาพร่างกายนะครับคือเลขสามนะครับแล้วก็เรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้ดาวพุธเลขสี่นะครับและเรื่องต่อมาครับเรื่องของเลขที่ไม่ถูกโฉลกนะครับเลขเก้าครับสีที่ถูกโฉลกครับมีสีดำนะครับสีส้มแล้วก็สีเหลืองครับส่วนสีที่ติดขัดคือสีเขียวนะฮะ วันที่ดีนะครับมีอยู่สามวันคือวันจันทร์วันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์ครับวันที่ติดขัดคือวันศุกร์นะครับ ทำบุญนะครับช่วงนี้มีโอกาสทำบุญเยอะหน่อยนะ แต่เขาว่าทำบุญเยอะนี่ไม่ใช่ว่าต้องมีเงินในการทำบุญนะครับบุญได้จากการความกตัญญูก็ได้บุญได้จากการฟังธรรมก็ได้บุญบุญได้จากการช่วยเหลือด้วยแรงกายแรงใจหรือใครก็ไป ทำบุญหรือว่าสร้างกุศลอะไรมานะครับแล้วคุณโมทนาสาธุด้วยนะครับหรือบุญจากการที่คุณไม่คิดเบียดเบียนใครสมมติคุณจะไป โมโหใคร โมโหแฟนโมโหบุพการีโมโหใครก็ตามแล้วไม่โมโหแล้ว พอไม่โมโหก็ได้ ไม่โมโหไม่โกรธไม่ไม่ไม่ด่าไม่ปะทะไม่ทะเลาะแล้วนี่คือบุญนะครับบุญนะบุญคือชำระจิตไงฮะ จิตแทนที่จะปกติต้องลุยต้องบู๊ต้องสู้แล้วก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะครับมาเถียงอะไรเราเราเป็นผู้ที่เถียงชนะเลิศทุกคนอะไรพวกนี้นะครับคุณไม่เถียงไม่ทะเลาะ เย็นใจนี่คือบุญนะครับนี่คือสะสมเหล่านี้บ่อยนะครับให้บ่อยๆหน่อยนะครับจะดีมากๆเลยแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องบริจาคเลือดนะครับแล้วก็เรื่องของช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับที่ป่วยไข้ไม่สบายอุบัติเหตุนะครับ นี่แหละคือเรื่องของดวงครึ่งเดือนหลังนะครับอย่างไรขอให้ผ่านพ้นเรื่องยากๆแล้วก็เรื่องแย่ๆนะครับ ให้ราบรื่นได้ด้วยดีแล้วก็อย่าติดเชื้อไข้ไวรัสทั้งหลายนะครับทั้งตัวคุณแล้วก็คนในครอบครัวของคุณทุกๆคนนะครับขอให้ปลอดภัยแข็งแรงครับสวัสดีครับ